สวัสดีครับ พงศ์ศรีราชานะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเช่าเหรียญหลวงพ่อโสธรปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ เช่ามาสองเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ท่านมาให้ท่านชมนะครับ เหรียญแต่ละเหรียญสภาพเป็นยังไงความสวยแตกต่างกันยังไงนะครับ ประมาณนี้ฮะ เหรียญร้อยกว่าปีนะครับเนี่ย อองค์แรกนะครับองค์นี้เป็น เนื้อเงินนะเปียกทองนะองค์นี้ตามที่เขาทำมาตั้งแต่ แรกๆเลยครับเปียกทองเดิมๆนะครับองค์นี้นะ นี่ครับถือว่าสภาพก็ยังคมครับ นะ ดูหนังสืออะไรยังคมชัดเจนเลยนะครับ นะครับหน้าหลวงพ่อนี่ ยังคมนะครับ ด้านหลังนะ ยันยังคมกริบอยู่เลยนะครับนะครับเขา ลง ทองหมายถึงว่าสมัยก่อนเขาน่าจะมีวิธีการวิธีการอาจจะลนไฟเผาไฟสักอย่างนะ ทองเขาจะติดไปในเนื้อเลยครับนี่ครับอันนี้เป็นบล็อก บล็อกยันกลางนะครับอันนี้นะ นะครับ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ครับพระร้อยกว่าปีก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สภาพอย่างนี้ก็หลักล้านนะครับ แต่ถ้าเกิด สวยแชมป์ๆเลยต้องว่ากันหลัก สิบล้านขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อย่างเส้นใต้หลวงพ่อนั่งเนี่ยคมๆเลยครับตัวหนังสือคมๆเลย นะครับ พันร้อยกว่าปีนะครับ อีกองค์หนึ่งนะฮะ อีกองค์หนึ่งก็เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงิน เนื้อเงินไม่ได้ไม่ได้เปียกทองเนื้อเงินธรรมชาตินะ เนี่ยแล้วก็จะเป็นดำๆประมาณนี้ฮะเนื้อเงินปล่อยธรรมชาติก็จะดำธรรมชาติเนี่ยครับ ร้อยกว่าปีนะเม็ดพระศกยังคมอยู่เลยนะครับ เม็ดพระศกยังคมอยู่เลย จมูกหลวงพ่อปากหลวงพ่อยังคมเลยนะ ดูตรง เส้นใต้หลวงพ่อนะ ที่นั่ง หลวงพ่อนั่งอยู่นะครับเป็นคมๆเลยฮะตัวหนังสือก็คมกริบเลยฮะ พันร้อยกว่าปีครับถือว่าเก็บได้ขนาดนี้ถือว่า สมบูรณ์แล้วนะครับเพราะสมัยก่อนนี้ไม่มีกล่องไม่มีอะไรใส่นะครับ นะครับเขาคงไม่คิดว่าพระจะมีราคาสูงนะครับ นะ ด้านหลังก็อันนี้ก็คมครับ ยังคมๆเลยฮะ อันนี้บล็อกยันใหญ่นะครับ นะ พันร้อยกว่าปีก็ ใครมีอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นบุญบารมีนะครับ ลองดูที่บ้านท่านนะครับอาจจะมีก็ได้อย่างนี้นะ ถ้าเกิดมีถือว่าเป็น ท่านที่โชคดีมากเลยนะครับ สภาพนี้ก็หลักล้านนะครับ แต่ถ้าสวยกริบเลยนี่ สิบกว่าล้านครับนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ inbox เข้ามาถามได้หรือจะชมองค์จริงได้ที่ ห้างไอคอนสยามนะครับพงศ์ศรีราชานะครับ ผมเข้าทุกวันเสาร์นะครับหรือจะ inbox สอบถามโทรมาถามก็ได้นะครับ นะครับ ท่านใดมีสภาพสวยๆผมก็รับเช่านะครับ นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพงศ์ศรีราชานะครับ ทั้ง TikTok Facebook นะครับ YouTube ก็มีนะครับก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจหาภาพสวยๆมาให้ท่านชมนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ